ครับหลายจังหวัดนะครับก็ตอนนี้นะครับมีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชัยโยตำบลจระเข้ร้องอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนายพิริยะฉันทะดีลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอ่างทองระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุโดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดและหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมพิธีโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอ่างทองมีการจัดตั้งจุดตรวจหลัก สิบสี่ จุด จุดบริการประชาชน สิบห้า จุดด่านชุมชนสปท.อำเภอแปด ห้าสิบแปด จุดเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และโดยสารยานพาหนะตลอดจนประชาชนผู้ใช้เส้นทางตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ